สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแม่หวังสิริหวังนะคะ วันนี้เป็นวันโกนนะเป็นวันเป็นวันเสาร์ค่ะ นี่ไงคะที่งานนมัสการพระธาตุพนม
อยากให้การสนับสนุนลูกหลาน คนละเล็กคนละหน่อย
นี่บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ บรรยากาศงานพระธาตุพนมตอนเย็นจ้า กิจกรรมของนักเรียนก็เหมือนเดิมนะคะ ตอนเย็นๆ
สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขทุกคนเด้อครับ
นี่ก็มาชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ ที่ละที่ลานวัฒนธรรมของ พระธาตุพนมจ้า นี่ก็เป็นกิจกรรมของเด็กๆนะคะ อันนี้จะเป็นถนนถนนลงน้ำโขงนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ